ไม่น้อยหน้าเพื่อนสนิท แต่งนางเอกเป็นสะใภ้อีสาน บ้านสวน ณเดชน์ คูกิมิยะ รวยเป็นร้อยล้าน กลับใช้ชีวิตสมถะอยู่ที่ขอนแก่น เป็นซุปตาร์ดาราชายที่มีงานเยอะอีกหนึ่งคน สำหรับพระเอกหนุ่มฮอต ณเดชน์ คูกิมิยะ เรียกว่าคิวงานแน่นมากทั้งปี พร้อมมีทั้งงานละคร งานอีเวนต์ ถ่ายแบบ ทำงานทุกอย่างในวงการบันเทิงจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อน ซึ่งนานๆจะได้เห็นภาพณเดชน์มีเวลากลับไปบ้านที่ขอนแก่นแบบนี้ ซึ่งก็ได้เห็นชีวิตแสนเรียบง่ายติดดินของณเดชน์ ท่ามกลางบ้านที่แสนจะน่าอยู่กับน้องๆ และบ้านสวนหลังนี้ที่มีบรรยากาศอันแสนร่มรื่น มีทั้งต้นไม้ รวมถึงภาพดอกแก้วมังกรที่แม่แก้วอัพลงอินสตาแกรมที่หลายคนก็คงไม่เคยเห็น และศาลากลางน้ำที่ดูน่านั่งพักผ่อนมากๆ บ้านสวนพอเพียงหลังนี้ดูน่าอยู่มากจริงๆ นี่แหละชีวิตเรียบง่ายในอีกมุมของณเดชน์ และเชื่อว่าหลายคนคงไม่รู้ประวัติความเป็นมาของณเดชน์ คูกิมิยะ พระเอกหนุ่มลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย ว่าแท้จริงแล้ว แม่แก้วสุดารัตน์ คูกิมิยะเป็นเพียงแม่บุญธรรมของเขา รวมไปถึงคุณพ่อที่ไม่ใช่พ่อแท้ๆด้วยเช่นกัน ซึ่งณเดชน์เติบโตและอาศัยอยู่ที่ขอนแก่นกับแม่แก้วสุดารัตน์ คูกิมิยะ ชาวอีสานเชื้อสายจีน ผู้มีศักดิ์เป็นป้าประกอบธุรกิจส่วนตัว และคุณพ่อบุญธรรมชาวญี่ปุ่น คือโยชิโอ คุกิมิยะ เป็นวิศวกรไฟฟ้า ซึ่งทำงานในกรุงเทพมหานคร ส่วนพ่อแท้ๆเป็นชาวออสเตรเลีย และคุณแม่เป็นน้องสาวแท้ๆของสุดารัตน์ โดยหลังจากโยชิโอและสุดารัตน์รับอุปการะเป็นลูกบุญธรรม จึงเปลี่ยนชื่อเป็นณเดชน์ คูกิมิยะ ถึงแม้โยชิโอจะเป็นพ่อบุญธรรมของณเดชน์ แต่ณเดชน์ก็ไม่สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ เพราะโยชิโอไม่เคยสอน เมื่อสนทนากับโยชิโอก็จะใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเท่านั้น ทั้งนี้พ่อและแม่ที่แท้จริงของณเดชน์ได้แยกทางกันไปตั้งแต่ณเดชน์ยังเด็กๆ และตนก็ไม่เคยเจอหน้าพ่อเลย ซึ่งตนสงสัยที่มาที่ไปของตัวเองมาตั้งแต่เรียนอยู่อนุบาลจนกระทั่งม สอง หลังโดนเพื่อนทักว่าทำไมหน้าไม่คล้ายคนญี่ปุ่น ตนจึงมาถามความจริงกับคุณแม่จนทราบเรื่อง ซึ่งตนก็ยอมรับเรื่องดังกล่าว อีกทั้งยังรักและเคารพพ่อและแม่บุญธรรมเหมือนเดิม พร้อมกับยกย่องพ่อบุญธรรมชาวญี่ปุ่นเป็นฮีโร่ในดวงใจ และถือตัวเองก็เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น